อ้าวมีอะไรต่อไปอีก
มีคนโจทย์ท้วงท่านอาจารย์ว่าได้พูดว่าพระอรหันต์ผู้ทำสังคายนาพระธรรมวินัยล้วนแต่เคยเป็นพราหมณ์มาก่อนจึงได้ใส่หลักลัทธิของพราหมณ์ไว้ในพระไตรปิฎกเป็นอันมากควรจะกวาด ทิ้งลงคลองเสียให้หมดดังนี้มีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
คนนี้มันขยายความให้เคืองเพื่อด่าเรา เพื่อประโยชน์เขาเอง เราไม่ได้ว่าทุกองค์ และไม่ได้ว่า พระอรหันต์ ชุดที่ทำสังคายนานะ ไม่ใช่ไม่ใช่เล็งถึงพระอรหันต์ชุดที่ทำสังคายนา แล้วก็เป็นพราหมณ์มาก่อน แล้วก็ทำสังคายนาให้เป็นพราหมณ์ไป จนพระไตรปิฎกของเราเป็นพราหมณ์เนี่ยเป็นไปไม่ได้ แต่พระ อรหันต์แต่ในนาม บางบางคนรุ่นหลังเนี่ย ที่เป็นพราหมณ์มาก่อน เขาได้อธิบายพุทธวจนะ กลายเป็นพราหมณ์ไป อธิบายพุทธศาสนากลายเป็นพราหมณ์ไป พระอรหันต์ชุดแรกเป็นพระอรหันต์แท้ไม่ลำเอียงแล้วก็ไม่เรียกว่าพราหมณ์มาก่อนเนาะ ถ้าพราหมณ์มาก่อนก็ทุกคนหมดแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็จะต้องเป็นพราหมณ์มาก่อน เขาเป็น ประชาชนชาวอินเดียที่มีสติปัญญาออกบวชค้นคว้าตรัสรู้แล้วก็เป็นพุทธ สาวก หรือเป็นพุทธสัมมาสัมพุทธะขึ้นมาเนี่ย รู้ถูกต้องประชุมกัน สอบสวนคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นที่ยุติแล้วก็ ตั้งไว้ ตั้งไว้เป็น พระไตรปิฎก ทีนี้ต่อมา การอธิบายพระไตรปิฎก ที่เข้าใจยากข้อความในพระบาลีนั้นที่เข้าใจยาก โดยบุคคลบางคน พระอาจารย์บางคน ที่เคยเป็นพราหมณ์มาแต่ก่อน ก็เลยเอาลัทธิพราหมณ์ตามความคิดเห็นของตัวใส่เข้าไป ใน พระบาลีนั้นโดยไม่รู้สึกตัว ยกตัวอย่างเช่น พระพุทธโฆษาจารย์เป็นต้น เอาเรื่องโลกบัญญัติเรื่องโลกอย่างในศาสนาพราหมณ์มาใส่เข้าไปในพุทธศาสนา เมื่ออธิบายคำว่าโลกวิทูโลกวิทู ที่เป็นคุณบท อธิบายว่าโลกกว้างเท่านั้นยาวเท่านี้อาทิตย์เท่านั้นอะไรเท่านี้เรื่อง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 ของเก่าแก่บรมโบราณของพวก ที่เรียกว่าศาสนาพราหมณ์ เอามาใส่ไว้ในพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้านะว่าพระพุทธเจ้า ตรัสว่า เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น นี่ผู้ที่เคยเป็นพราหมณ์มาก่อน และอธิบายพุทธศาสนาให้เป็นพราหมณ์ไปอีกทีหนึ่ง อย่างนี้เคยพูด แต่ที่พูดว่าพระอรหันต์ ผู้ทำสังคายนา ทุกองค์ล้วนแต่เป็นพราหมณ์มาก่อนแล้วใส่ลัทธิพราหมณ์เข้าไปนี่ไม่เคยพูดเพราะไม่เคยเข้าใจอย่างนั้น ถ้าเข้าใจอย่างนั้นก็เข้าใจใช่ว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็เป็นพราหมณ์มาก่อนแล้วก็สอนอย่างพราหมณ์มาซะเลยไม่ดีกว่า พระอรหันต์เหล่านั้นท่านพูดเรื่องดับทุกข์ ท่านสังคายนาเรื่องดับทุกข์ ที่เห็นชัดว่าดับทุกข์ได้จริงอย่างไรตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ถ้ามันดับทุกข์ได้แล้วไม่ไม่ต้องไปไปพะวงว่าพราหมณ์หรือไม่พราหมณ์ถ้ามันดับทุกข์ได้แล้วใช้ได้ นี่เป็นอันว่า ไม่ได้พูด <laughs> ว่าพระอรหันต์ ผู้ทำสังคายนาเป็นพราหมณ์แล้วใส่ลัทธิพราหมณ์ลงไปในพระไตรปิฎก และไม่ แต่ได้พูดว่าพระอาจารย์รุ่นหลังบางบางบาง บางองค์ที่เป็นพราหมณ์ ได้ใส่มติของพวกพราหมณ์ลงไปในการอธิบายธรรมะในพระพุทธศาสนา มีอะไรต่อไปอีก